สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม SakesanSivilai นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับนะครับ การใช้ LINE Application กันนะครับ เคล็ดลับนี้นะครับจะเกี่ยวกับรูปภาพนะครับ สมมุติว่าเพื่อนใน LINE นะครับส่งรูปภาพมาให้เรานะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเรามาดูกันนะครับ ก็คลิกที่รูปภาพก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นเมนูด้านล่างนี้นะครับ มีหลากหลายเมนูด้วยกันนะครับ อย่างเช่น เมนูแก้ไขนะครับ เมนูสแกนข้อความนะครับสแกน QR code หรือส่งต่อ Copy นะครับ Keep หรือว่าเป็นการดาวน์โหลด เรามาดูเมนูแรกกันก่อนนะครับ ก็คือเมนูแก้ไข สมมติว่าเราต้องการจะแก้ไขรูปภาพนะครับ แก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับทำให้เบลอนะครับ สมมุติว่ามันมีรูปภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็สามารถทำให้เบลอได้ หรือว่าเราจะใส่รูปทรงเข้าไปก็ได้นะครับ โดยคลิกที่รูปทรงนะครับ จะเลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นวงกลมหรือว่าเป็นเส้นก็ได้ สมมุติว่าเราเลือกเป็นวงกลมนะครับ เราก็ใส่เข้าไป ลักษณะแบบนี้นะครับ หรือต้องการจะพิมพ์ข้อความเข้าไปก็คลิกเลือกได้นะครับ เห็นไหมครับ สามารถเลือกเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็พิมพ์เข้าไป แบบนี้นะครับหรือจะเป็นการไฮไลท์นะครับ เราก็เลือกได้นะครับ เลือกสีก่อน แล้วก็ไฮไลท์ นี่ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็สามารถกดยกเลิกได้นะครับ หรือว่าจะ Copy ไปใช้ บันทึกก็ได้ นะครับ หรือว่าถ้ามีการแก้ไขเสร็จสิ้นแล้วเราก็คลิกเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นอยู่ในกล่องข้อความเลยนะครับ เราก็สามารถคลิกกดส่งให้เพื่อนได้ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลย โอเค คราวนี้มาดูเคล็ดลับถัดมานะครับ ก็กลับมาที่รูปภาพเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือตัวนี้นะครับ สแกนข้อความ สแกนข้อความ เห็นไหมครับ เขาก็จะเปลี่ยนรูปภาพเนี่ยนะครับ เป็นข้อความนะครับ สมมุติว่าข้อความเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ก็จะปรากฏข้อความตรงนี้ เราสามารถเอาข้อความนี้นะครับ Copy ไปใช้งานได้เลยนะครับ หรือจะแปลข้อความนี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่าข้อความเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ เราต้องการจะแปลให้เป็นภาษาไทยนะครับ เราก็คลิกแปล รอสักครู่หนึ่ง เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ แปลข้อความภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย เห็นไหมครับ โอ้ สะดวกมากเลยนะครับ ภาษาอื่นก็มีนะครับ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ หรือนะครับ เราจะใช้วิธีการแปลทันทีก็ได้ คือคลิกที่ตรงนี้ครับ รอสักครู่หนึ่ง เขาก็จะเปลี่ยน รูปภาพที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แปลเป็นภาษาไทยในภาพให้เลย เห็นไหมครับสะดวกมากๆ สามารถ Copy นะครับ สามารถเอารูปภาพนี้ดาวน์โหลดไปใช้ได้เลย อันนี้คือเครื่องมือในการสแกนข้อความ ถัดมาสุดท้ายนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับ ส่ง QR code มาให้เรา สมมุติว่าอยากให้เราแอดเพื่อนอีกคนนึงนะครับ เราก็สามารถแอดเพื่อนได้จากในที่นี้เลยนะครับ เพียงแค่คลิกที่รูป QR code เสร็จแล้วเลือกตรงนี้ครับ สแกน QR code เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างให้เพิ่มเพื่อนได้เลย สะดวกมากเลย ไม่ต้องไปคลิก add friend ไม่ต้องไปคลิกอะไรให้เสียเวลา และนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ จากแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ซึ่งคิดว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ